อุตสาหกรรมอุปกรณ์พลังงานลมของจีนพัฒนาไปอีกขั้น ในครึ่งแรกของปีนี้ การผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานลมในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของจีนเพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระยะทางเดียวกันของปีที่แล้ว ขณะที่ในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของแหล่งเศรษฐกิจพัฒนาเจริญรุ่งเรือง เช่นมณฑลเจียงซู กวางตุ้ง และเจ้อเจียง สัดส่วนของพลังงานสีเขียวเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมากำลังการผลิตเพียงหน่วยเดียวของการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานลมในพื้นที่ชายฝั่งทะเลของจีนได้เพิ่มขึ้นจาก ห้าถึงหก เมกะวัตต์ และพัฒนามาถึงชุดหน่วยการผลิตที่มีขนาดมากกว่า สิบ เมกะวัตต์ โดยสร้างขึ้นจำนวนมากในปีนี้ ยกตัวอย่างเช่น แพลตฟอร์มการติดตั้งอุปกรณ์พลังงานลมทางทะเลขนาด สองพัน ตันแห่งแรกของจีน ซึ่งสร้างขึ้นโดยบริษัท หวงผู่เหวินชงจำกัด ความต้องการทางผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องก็ได้รับแรงขับเคลื่อนเป็นอย่างมาก ธุรกิจทางด้านการป้องกันการกัดกร่อนที่เมืองชิงเต่ามณฑลซานตง ตอนนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาด นอกจากนี้นะคะ ยังมีเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สายเคเบิลใยแก้วนำแสง และอื่นๆ โดยสามารถสร้างกลุ่มอุตสาหกรรมในระดับ หนึ่งแสนล้านหยวน หรือประมาณ ห้าแสนสองหมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ